สวัสดีเพื่อนๆนะผมวันนี้เราจะมาถอนนะผมในส่วนของค่าคอมมิชชั่นนะครับผมที่เราขายนายหน้าใน TikTok Shop นั่นเองเพื่อนๆแล้วก็ในส่วนของการทำนะครับผมในส่วนของ Affiliate ของ Shopee แล้วก็ Lazada คือการทำ Affiliate หมายความว่าเราทำนายหน้านั่นเองครับผมทั้ง 3 แอปครับผมก็จะมีในส่วนของ TikTok ครับผม Lazada แล้วในส่วนของตัว Shopee นะครับตอนนี้เราสามารถที่สมัครนะผมในส่วนของ Affiliate หรือว่าในส่วนของทำนายหน้านั่นเองเพื่อนๆในส่วนของข้อดีครับผมการทำนายหน้านะครับผมทั้ง 3 แอปอย่างนี้เพื่อนๆเราสามารถทำได้เลยทุกท่านนะครับผมทำได้เลยนะครับเราไม่ต้องลงทุนสักบาทย้ำอีกครั้งเราไม่ต้องลงทุนไม่ต้องสต็อกของไม่ต้องส่งไม่ต้อง packing ใดๆครับผมเรามีหน้าที่นะครับในการโปรโมทครับผมทำคลิปโปรโมทสินค้าเอาไอตัวลิงก์ครับผมเอาไปแปะตาม YouTube Facebook ครับผมในส่วนของตัวคลิปนะครับผมหรือว่าในส่วนของตัวเพจแฟนเพจของเรานะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook ส่วนตัวนะครับเราสามารถเอาลิงก์ไปวางได้พอมีนะครับลูกค้ามาสั่งผ่านเรานะครับเราจะได้ในส่วนของตัวค่าคอมมิชชั่นครับผม สำหรับแอปแรกนะครับผมก็จะมาถอนเงินให้เพื่อนๆได้ดูนะครับในส่วนของการทำนายหน้าแอป TikTok นั่นเองเพื่อนๆสำหรับแอป TikTok ตัวนี้เราสามารถทำได้ทุกท่านครับผมไม่ว่าจะผู้ติดตามไม่ถึง 1,000 คนหรือว่า 1,000 คนขึ้นไปนะครับผมได้สอนเพื่อนๆนะครับในการสมัครใช้นะครับในส่วนของการทำนายหน้าต่างๆครับผมในส่วนของรายละเอียดนะครับผมการ add สินค้าหรือในส่วนของการไลฟ์ต่างๆครับผมอันนี้คือวันนี้นะครับผมก็จะมาในส่วนของถอนเงินนะครับผมจะเข้าไปที่ค่าคอมมิชชั่นนะครับผมแล้วก็ไปถอนเงินนะครับตอนนี้ผมแนะนำเลยสำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่ได้นะครับค่าคอมมิชชั่นนะครับ ผมแนะนำนะให้ถอนวันต่อวันนะครับ ผมแนะนำให้ถอนวันต่อวันสำหรับแอป
Okay.
TikTok นะครับผมแนะนำให้ถอนวันต่อวันเพราะมันเป็นแบบถอนแบบ manual ครับผมอย่าลืมนะเราอย่าปล่อยเงินค้างเอาไว้เยอะนะครับเพราะว่ามีกรณีนะครับผมที่เพื่อนๆบางคนนะครับไปทำละเมิดแล้วมันถอนไม่ได้เพื่อนๆละเมิดกฎ ชุมชนเนี่ยบางอย่างแล้วมันไม่สามารถที่จะถอนเงินในส่วนของ เงินของเราค่าคอมมิชชั่นได้นะครับแนะนำเลยให้เพื่อนๆนะครับถอนรายวันครับหรือว่า1อาทิตย์ถอนทีอย่าเอาไว้เยอะครับอย่างผมเนี่ยผมจะถอนกดถอนเลยเพื่อนๆกดคำว่าถอนนะครับอย่างผมจะถอนทุกวันเลยเพื่อนๆผมจะกด ยอดคงเหลือทั้งหมดเลยแล้วก็กดคำว่าถอนครับ กดยืนยันครับผม ค่าธรรมเนียมอยู่ที่1บาท50 สตางค์ครับผมสำหรับการถอนเงินใน TikTok ครับผมตัวนี้เราทำนายหน้านะครับผมเราสามารถได้รับค่าคอมทุกวันนะครับกรณีที่เรามีลูกค้ามาสั่งซื้อเรานะในส่วนของไลฟ์เองก็ดีในส่วนของการทำคลิปก็ดีครับผม พอถอนได้งี้นะครับผมเราก็คลิกกลับครับผมตอนนี้เรียบร้อยนะครับเราถอนเรียบร้อยนะครับผมในส่วนของประวัตินะครับเราสามารถดูได้ครับผมประวัติการถอนเงินครับผมก็ขึ้นมาแล้วผมถอนมา 5,903 บาทนะครับผมตัวนี้ถอนมาเรียบร้อยก็เดี๋ยวรอเงินเข้าครับผมอันนี้คือแอปแรกนะที่ผมบอกให้ดูนะครับผมเดี๋ยวเราต่อไปครับสำหรับ Lazada เพื่อนๆสำหรับการทำ Affiliate Lazada ต่อเดือนเขาจะสรุปของแอป Lazada Affiliate นะครับเขาจะโอนเงินให้เราแบบ auto ไม่ใช่แบบนวดนะเขาจะโอนเงินแบบ auto ครับตอนนี้ผมได้ทุกเดือนเลยเพื่อนๆผมก็ทำมาประมาณ3เดือนนะครับเดือนแรก ข้างล่างสุดเลยเพื่อนๆธนาคารกำลังดำเนินการนะผม102 บาทครับอันนี้คือการที่ผมเอาลิงก์ไปแปะครับผมตาม YouTube Facebook ของผมเองนี่แหละที่ทำรีวิวสินค้านั่นเองครับผมแนะนำสินค้าเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆหรือว่าลูกค้านะครับมากดสั่งผมนั่นเองเพื่อนๆและในส่วนของเดือนที่2ครับได้ 224.44 สตางค์ครับผมในเดือนที่3นะครับ607บาท.91 สตางค์ตัวนี้คือธนาคารกำลังดำเนินการคือกำลังนะครับผมที่จะโอนเงินมาให้ผมนั่นเองในส่วนของแอปนะครับผม Lazada หรือว่าในส่วนของการทำนายหน้าในส่วนของ Lazada ข้อดีนะครับผมในการที่จะทำในส่วนของ Lazada นะครับเราเอาลิงก์ไปแปะเรียบร้อยนะครับ แล้วในส่วนของลูกค้าที่ กดผ่านลิงก์ของเรา เราจะได้ตลอดเลยนะไม่ว่าลูกค้าท่านนั้นนะครับผมเขาจะไปซื้อสินค้าอะไรหรือว่าสินค้าที่เราเนี่ยเอาลิงก์ไปแปะเนี่ยเขามาซื้อสินค้านั้นหรือว่าสินค้าอย่างอื่นเราได้รวมทุกออเดอร์เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่เราแนะนำหรือว่าสินค้าใน Lazada เองครับผมที่เราได้ในส่วนของค่าคอมหรือว่า Affiliate มานะครับเราได้ทุกออเดอร์เลยลูกค้าสั่ง 4-5 ออเดอร์เราก็ได้รับทั้งหมดเลยครับผมอันนี้ข้อดีครับผมลองดูครับผมใครที่ต้องการนะครับผมที่จะสมัครเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกให้นะครับรอติดตามกันไว้ได้เลยเพื่อนๆในส่วนของแอป Lazada นะครับผมแล้วก็ทำ Affiliate หรือว่านายหน้านั่นเองเพื่อนๆในส่วนของแอปที่3นะครับที่เราจะสมัครโปรแกรม Affiliate ได้ครับผมเพื่อนๆเมนูกลางๆครับผมเขียนว่าโปรแกรม Affiliate ครับตัวนี้อันนี้คือหลังจากที่ผมสมัครไปเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ได้เอาลิงก์ไปวางแปะตามคลิปหรือว่าในส่วนของแฟนเพจของผมเรียบร้อยนะครับผมก็สามารถเข้ามาในนี้ได้เลยเพื่อนๆแล้วเรากดที่รายได้ของฉันนะครับ ตัวนี้คือในส่วนของหน้านะครับสรุปนะครับผมบัญชี ขั้นต่ำนะครับอยู่ที่500 บาทเพื่อนๆขั้นต่ำในการโอนนะครับผมก็สรุปทุกประมาณสัก 15 วันของ Shopee นะครับผมแต่ถ้าเกิด Lazada สรุปทุก1เดือนนะครับโอนครั้งหนึ่งแต่ถ้าเกิด Shopee ครับผม
Okay.
Shopee คือ 15 วันโอนครั้งหนึ่งนะครับผมถ้าเกิดเราถึง 500เนี่ย15 วันถึง 500 บาทค่าคอมมิชชั่นนะครับที่เราทำ Affiliate เนี่ยกับทาง Shopee เขาจะโอนให้ครับผมเนี่ยโอนเข้าบัญชีผมได้มาเรียบร้อยนะครับก็ได้มาคือก้อนใหญ่ทีเดียวเลยครับผมตุ้มเลย700 กว่าบาท495บวก179บวก41 บาทนะครับผมอันนี้คือ15 วันครับเขาจะตัดเป็น15 วันแล้วก็โอนนะครับถ้าเกิดเราถึงขั้นต่ำถึง500นะเขาก็จะโอนให้นั่นเองเพื่อนๆอันนี้ก็รออยู่ครับผมมีรอดำเนินการจ่ายแล้วอย่างเงี้ยจ่ายมาแล้วครับผมอันนี้โอนครับผมเขาก็รอโอนเข้าบัญชีแบบออโต้ครับทุก15 วันเราถึงขั้นต่ำเขาก็โอนให้นั่นเองสำหรับการทำ Affiliate นะครับที่ในส่วนของตัว Shopee นั่นเองอันนี้คืออีกหนึ่งช่องทางนะครับผมการที่เราครับผมจะขายเพื่อนๆการที่เราจะขายนะครับผมเพื่อทำนายหน้านะครับไม่ว่าจะเป็น TikTok Lazada Shopee นะครับมี3แอปเลยเพื่อนๆทำได้เลยไม่ต้องลงทุนสักบาทเลยไม่ต้องไปแพ็คของส่งนะครับไม่ต้องสต็อกของครับเรามีหน้าที่นะครับผมสมัครเรียบร้อยนะครับผมแล้วเราเอาลิงก์เนี่ยไปแปะในคลิปเอาไปโพสต์นะครับผมแล้วมีลูกค้ามาสั่งผ่านเรานะครับเราได้ค่าคอมฟรีๆเลยเพื่อนๆเรามีหน้าที่ทำคอนเทนต์นะครับเพื่อที่จะเอาลิงก์เนี่ยไปแปะแล้วก็คนสนใจก็กดในลิงก์ของเราเราจะได้ค่าคอมเรื่อยๆทุกวันทุกวันกรณีที่มีเพื่อนๆนะครับมากดสั่งซื้อผ่านเรานั่นเองอย่าลืมนะครับผมสำหรับการทำ Affiliate รู้ในส่วนของตัว TikTok Shop นั่นเองเพื่อนๆเพื่อจะทำนายหน้าอย่าลืมครับผมฝากกันด้วยสำหรับการที่เราจะหารายได้เสริมต่างๆครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากกันด้วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับผมเดี๋ยวผมจะทำในส่วนของตัว Shopee Affiliate กับในส่วนของตัว Lazada Affiliate นะครับผมต่อไปนะครับฝากกันด้วยนะเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับผมครับ